ทำกันมานานแล้วไอ้เราจะไปเลือกมันก็ลำบากเอาละ แต่เช้าไม่ต้องเกี่ยวผมจัดการเรื่องนี้เอง ก็เลย ชวนคนคนหนึ่งให้ไปยกมัดใบตาลนั้นไปทิ้งในป่าเลย ทิ้งมันซะเลย แล้วคืนนั้นก็ปาฐกถาพูดให้ญาติโยมฟัง เรื่องความไม่เข้าใจความงมงาย แล้วรุ่งเช้าขึ้นเวลาบ่ายโมงก็จะเอาลูกนิมิตลงหลุมก็จัดให้คนนั่งเรียบร้อยหมดเลย แล้วก็พูดให้ฟัง ให้ทำอะไรบ้าง วันนั้นเรียบร้อยที่สุดเลยคนนั่งเรียบร้อย ไม่เอะอะไม่โวยวาย พอลูกนิมิตลงไปในหลุมก็ไม่กรูก็ไปเพื่อจะเอาทรายกลบหลุมลูกนิมิต บอกว่าไม่ต้องกลบเขากลบกันทีหลังอธิบายให้เข้าใจ นายญาติโยมนั่งสงบเรียบร้อย จนกระทั่งพระทำพิธีอะไรเสร็จยถาสัพพี เสร็จแล้วโยมกลับบ้านได้ ต่างคนก็กลับไปบ้านเสื้อผ้าเรียบร้อยไม่ขาดกระรุ่งกระริ่งเพราะแย่งใบตาลกัน เลยไปแก้อย่างนั้น อันนี้ก็พระที่นั่ง คุยกันเรื่องนี้พระบอก พูดมันไม่รู้เรื่องอะไรคนเนี่ยบอกคนไทยหรือคนชาติไหนที่พูดก็ไม่รู้เรื่อง ก็มันหูไทยมันเข้ากับปากไทยได้ทั้งนั้นแหละเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูหน่อยคืนนี้ ก็เลยทำให้ดูด้วยการพูดอธิบายให้เข้าใจ ว่าระยะการปฏิบัตินั้นควรทำอย่างไร ชั้นแรกก็คนยืนกันเกะกะเลยบอกพี่น้องนั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งให้เรียบร้อยอย่าเอะอะชาวระนองเป็นคนสุภาพอ่อนโยนฟังเสียงพระนั่งให้เรียบร้อยนั่งหมด พอนั่งเรียบร้อยแล้วก็เทศให้ฟัง แล้วบอกว่ากิจกรรมที่จะต้องกระทำนั่นคืออะไร พอลูกนิมิตลงหลุมนี่ญาติโยมสาธุเท่านั้น อย่าลุกขึ้น อย่าเข้าไปในเขตรั้วไก่ที่เขาทำรั้วก็เรียกรั้วไก่ อย่าเข้าไปนั่งอยู่ข้างนอกนั่งให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปปิดลูกนิมิตไม่ต้องเอาทรายใส่ไม่ต้องทำอะไรให้นั่งเฉยๆยกมือสาธุแล้วก็นั่งเฉยๆโยมเข้าใจไหม ทุกคนก็เข้าใจเสร็จแล้ว พระท่านจะออกมาทักลูกนิมิตพระห้าลูกออกมา ทักตั้งแต่ด้านทิศตะวันออกแล้วก็เรื่อยไปจนรอบทิศ เสร็จแล้วท่านจะเข้าไปในโบสถ์ เมื่อเข้าไปในโบสถ์ พระก็จะทำพิธีสมมุติสีมา ญาติโยมก็ต้องนั่งอยู่อย่างนั้นให้เรียบร้อยไม่ลุกขึ้นไม่ไปไหนไม่ทำอะไร พระสวดเสร็จแล้ว ท่านก็จะอนุโมทนายถาสัพพี ญาติโยมก็ยกมือสาธุแล้วก็กลับบ้านได้ แต่ว่าวันนั้นขลุกขลักนิดหนึ่ง คือว่าพอฝังลูกนิมิตแล้วพระท่านสวดอะไรขึ้นมา โยมนึกว่าจบแล้ว ก็เลยเข้ามาในรั้วเอาน้ำหอมมารดเอาทรายตรงเล็กๆมาใส่ แต่ว่าเขาไม่รู้ภาษาบาลี เลยเสียงเจี้ยวเจ้านิดหน่อย อามาก็โผล่หน้าต่างออกไป แล้วก็บอกว่า เงียบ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 ออกไปก่อนออกไปก่อน เขาก็ออกไปนั่งกันเรียบร้อย ไม่มีปัญหาอะไร ทุกอย่างเรียบร้อยดี จนผูกพัทธสีมาเสร็จ เอาเวลาตีหนึ่ง แล้วก็ท่านพระครูสมภารบอกว่าหลวงพ่อช่วยบวชนาคให้ด้วย ก็เลยต้องนั่งเป็นอุปัชฌาย์บวชนาคบวชพระหกนาคบวชเณรสี่นาค อันนี้ก็ขอบรรพชาผสมบท แล้วก็รับศีลไม่ถูกจำไม่ได้เลยบอกว่าดึกแล้วงดไว้ก่อน คืนนี้นุ่งผ้านี่ได้แล้วก็นอนเช้าค่อยบวชกันใหม่ เลยก็ค่อยบวชต่อตอนเช้า เพราะให้ไปท่องศีลให้จำได้ สั่งพระพี่เลี้ยงว่าเอาไปกวดคืนนี้ไม่ต้องนอนแต่จำไม่ได้ไม่ให้นอนศีล10 ข้อต้องว่าให้ได้ แล้วก็ตอนเช้าเอามาไม่ได้บวชเพราะว่ารถมันออก8 โมงจะมารถกลางวัน มันค่อยดีกว่ารถกลางคืนหน่อย เลยบอกสมภารว่าบวชเอาเองก็แล้วกันนะเมื่อคืนนี้บวชไม่เสร็จ แล้วก็กลับมา ทีนี้ทำงานแบบอย่างนี้ จะได้ปัจจัยคุ้มค่าไหม ปรากฏว่าวันสุดท้ายได้เงิน 575,586 บาท ไม่ต้องจ่ายอะไร ไม่ต้องกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งเลย เพราะว่าไม่มีอะไร ไม่ต้องเสียอะไรถ้าจะเสียบ้างก็ค่าไฟฟ้า ที่เราใช้กันในงานให้มันสว่างไสว เรื่องโน้หนังละครมนต์รำทั้งหลายไม่ต้องจ่าย เงินนั้นก็จะได้ทำประโยชน์แก่พระศาสนาต่อไป มันดีทำอย่างนี้มันดีกว่า วัดที่เขามีงาน10 วัน 10 คืนได้เงินมากเหมือนกัน แต่ว่าคณะสนุกเอาไปเสียมาก ดนตรีคืนหนึ่ง20,000 25,000แล้วยังต้องเลี้ยงมันอีกเพราะกับข้าวในงานเยอะแยะ แล้วก็มีหนังจอยักษ์มีอะไรโอ้ยมีน้อยแต่สุดแล้วแต่ชาวบ้านก็จะชอบอะไร สมภารก็ตามใจชาวบ้านทุกอย่าง เลยมาเบิกเงินที่วัดทางนั้น เงินมันก็หมดไปกับเรื่องอย่างนั้น ไม่คิดจะแก้ไข ที่นี้ที่ไม่คิดแก้ไขนี่เพราะอะไร ก็เพราะพระท่านนึกว่า ชาวบ้านเขาไม่ยอม เรียกว่าพระนี่แพ้ชาวบ้าน ไม่เป็นผู้นำไปแล้วกลายเป็นผู้ตามไปตามญาติตามโยมโยมจะเอาอย่างนี้สมภารก็ตามโยมไป เลยพระเรามันไม่ได้เป็นผู้นำญาติโยมชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลยสนตะพายพระตามชอบใจ มีนั่นมีนี่นั่งรถไปจากกรุงเทพนี่ จะเห็นป้ายแผ่นโตๆยาวค่าห้องนี้เลยสูงขนาดอย่างนี้ มีอะไรบ้างบอกรายการว่าผูกพัทธสีมา แล้วก็มีดนตรีสายันสัญญาสุรพันธ์สัมบัติเจริญอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีสักป้ายหนึ่ง ที่จะบอกว่ามีการแสดงธรรม หรือมีการเผยแผ่ธรรมะ มุ่งเอาปัจจัยจากความสนุก ความจริงน่ะญาติโยมรู้ไว้ด้วย คนมาสนุกนี่เขาไม่ทำบุญ คนมาทำบุญนะไม่สนุก คนมาทำบุญนี่เขาไม่ชอบสนุกอะไร แต่พวกสนุกนั้นมันไม่ได้ทำบุญแต่ว่ามันเอาเงินไปเสียค่าผ่านประตูให้มหรสพ บางทีค่าผ่านประตูไม่พอ ต้องมาชักเงินจากการกุศลไปให้ คราวหนึ่งไปเมืองสุพรรณ มีดนตรี รุ่งเช้าก็ถามว่าเมื่อคืนเก็บเงินค่าผ่านประตูได้เท่าไหร่ ได้ 6,000 บาท แล้วค่าดนตรีเท่าไหร่ 12,000 มันขาดตั้งเท่าตัวแล้วเอาเงินที่ไหนให้ เขาบอกว่าเงินที่ญาติโยมมาทำบุญทอดผ้าป่าเนี่ยต้องชักให้ดนตรีมั่ง บอกว่าอย่างนี้มันก็ผิดแบบอะผิดใช้เงินผิดประเภทนะถ้าเป็นราชการก็ติดคุกติดตารางกันแล้ว เขาไม่ได้เอาเงินมาทำบุญเพื่อให้เราไปให้ลิเก หรือให้ดนตรีนี่แต่เราดึงไปให้อย่างนั้นมันถูกต้องเมื่อไร บอกว่าก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เอามันมาแล้วนี่แล้วทำมากี่ปีแล้วงานประเภทนี้ ทำมาบ่อยๆทุกปีแล้วทำไมไม่เรียนไม่รู้มันเสียมั่งไม่เอาเป็นบทเรียนสอนใจเสียมั่ง ชาวบ้านเขาชอบว่าไปอย่างนี้ไอ้อย่างนี้แหละจะทำให้ศาสนาเราเสื่อม เพราะทำอะไรตามใจชาวบ้านตลอดเวลา ไม่หัดสอนคนให้เกิดความรู้ความเข้าใจ อามานี่อยากจะแก้ปัญหาอย่างนี้ เลยบอกว่าเอา วัดไหนจะทำแบบพัฒนา แบบเปลี่ยนแปลงมาจะไปช่วย แล้วลองดูว่ามันจะได้เงินสักเท่าไหร่ มันได้เงินไม่มากเหมือนกันได้ตั้งครึ่งล้านนี่ก็นับว่าพอใช้ได้นะแล้วจังหวัดระนองนี่มันเล็กนี่พลเมืองเพียง 30,000 เศษเท่านั้นเองแต่ก็ได้เงินขนาดนั้นก็นับว่าได้ถมไป แล้วได้แล้วเราก็ไม่จ่ายอะไรไม่ดีกว่า อันนี้วัดอื่นๆเขาไม่ชอบเคยมาหามาสู่มานิมนต์บอกว่าทำแบบไม่มีมหรสพเสียมั่งโอ้ยคนมันไม่มาหรอกครับทำไมมีมหรสพ แล้วไอ้ที่มาดูมหรสพนี่มันทำบุญเมื่อไหร่พวกนั้นเนี่ย มันมาดูมหรสพมันไม่ได้ทำบุญ แต่สมภารแกก็ไม่เข้าใจ เพราะไปติดอยู่ในแบบเก่าๆที่เคยกระทำกันมาอย่างนั้น ไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไม่คิดเปลี่ยนแปลง มันก็ยุ่งกันอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา